งามพิษณุโลกงามพุทธชินราชงามสถิตมิ่งมงคล อารามเรืองวิหารสครานช่อฟ้า สูงเสียดนภาแลนเวหน
พระพุทธชินราชงามเลิศ
เลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวร
ถึงกับเนิดพระนเรศวร สองฝั่งหน้ารั้วเรือนแพ
สอง ว่า
หวานฉ่ำแท้กล้วยตากถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา สวัสดีเจ้าค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญาดา โพธิอภิยานวิสุทธิ์หรืออเจ้าฮานะเจ้าค่ะ
สวัสดีขอรับกับผมเด็กชายสุภกรมั่นคง หรือคุณพี่หมื่นซีซ่าขอรับ สวัสดีขอรับกับผมเด็กชายธีรพัฒน์อินกันทหารเอกโฟวินขอรับ
พวก
เราเป็น
เป็นนักเรียนจาก
จาก
โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก
จาก
จังหวัดพิษณุโลกเจ้าค่ะ
นี่อเจ้าข้าไปรบมาข้าเหนื่อยทั้งหิว พอมีอะไรให้ข้ากินไหมอเจ้า
พี่หมื่นเจ้าค่ะ วันนี้เดี๋ยวน้องทำหมูกระทะให้กินนะเจ้าค่ะ
ฮะหมูกระทะ หมูกระทะคืออะไรหรอข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
หมูกระทะคืออาหารของประเทศเกาหลีจ้ะ
แล้วขั้นตอนมันทำยังไงล่ะ
ก่อนอื่นเราต้องมาช่วยกันจุดไฟก่อน
มาเดี๋ยวพี่ช่วย ข้าก็ช่วยด้วย
โอ้ยคุณพี่เจ้าขาทำอะไรกันอยู่เจ้าคะ
พี่ก็กำลังช่วยน้องก่อไฟอยู่นี่ไงล่ะ ข้าก็ช่วยด้วย
โอ้ยทำแบบนี้ชาตินี้เมื่อไหร่จะได้กินแล้วเจ้าคะ
แล้วเราจะทำยังไงล่ะอ๋อเจ้า
ก่อนอื่นน้องต้องการผู้ช่วยหนึ่งคน
ขอพี่ขอคนอาสาสมัคร คนทหารอบุญมาช่วยข้าหน่อย ขอรับ
เจ้าชื่อเรียงเสียงงามอะไรบอกข้ามาสิ
ครับผมเด็กชายบุญพัฒน์ท้าใจวงศ์ ทหารเอาบุญขอรับ
จะมาเป็นผู้ช่วยของข้านะ ก่อนที่พลทหารจะเทน้ำลงไป เรามาใส่แว่นป้องกันสารเคมีกระเด็นเข้าไปในตา นี่เจ้าค่ะ เรามาช่วยกันนับถอยหลังกันเลย
ห้า
ห้า
สี่
สี่สาม
สาม
สอง หนึ่ง ศูนย์ เรามาช่วยกันไล่เวทมนต์กันเลย
อาปะเจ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 อาเปียอาปะเจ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  อาอา
ปล่อย
โอ้โห ไฟลุกจริงๆด้วยทำได้ไงเนี่ย
ทำได้สิ วิทยาศาสตร์
วิทยา
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ เพราะในเตาวิเศษของน้อง มีด่างทับทิมและน้ำที่น้องเทลงไปเรียกว่ากลีเซอรีนกลีเซอรีนผสมกับด่างทับทิมจึงเกิดปฏิกิริยาคายความร้อนอย่างรุนแรงจึงเกิดเป็นเปลวไฟได้ค่ะคุณพี่
แล้วกลีเซอรีนหาพบเจอแล้วที่ไหนหรอ
กลีเซอรีนเป็นส่วนผสมจากครีมทาผิวสบู่และน้ำยาล้างจาน
และ และด่างทับทิมล่ะมันคืออะไรหรอ
ด่างทับทิมเป็นสารที่เอาไว้ล้างผักผลไม้ในชีวิตประจำวันค่ะคุณพี่
ถ้าอย่างนั้นเราก็เอากลีเซอรีนกับด่างทับทิมไปโดนกันไม่ได้นะสิ
ใช่แล้วใช่แล้วไม่งั้นจะเกิดอันตรายกับบ้านเรือนเราได้ค่ะ
แล้วต่อไปผมก็ต้องระวังแล้วนะสิ
ใช่แล้ว
สุดเตาของน้องสุดยอดไปเลยแต่พี่ก็มีของเล่นมาให้น้องเหมือนกันนะ
จริงเหรอคะคุณพี่
จริงสิเราไปชมกันเลย พลทหารโฟวินเอาลูกโป่งมา ถือไป
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
พลทหารโฟวินไหน วันนี้เราจะมาทดสอบว่าลูกโป่งของใครจะทนความร้อนได้มากกว่ากันพลทหารโฟวิน ตาเจ้าเริ่มก่อนเลย
หนึ่งสองสาม
โอ้ ลูกโป่งของผมแตกไปแล้วขอรับ
โฟวินนี่ไป
ต่อไปตาน้อง น้องอเจ้าแล้ว เกมจะดับแล้ว โอเค โอเค ก่อนอื่นเรามาช่วยกันนับก่อนห้าสี่สามสองหนึ่ง
ห้า สี่สามสอง โอ้ยลูกโป่งของน้องแตกแล้วค่ะคุณพี่ โฟวินไปจุดไฟ โฟวินไปจุดไฟ
ตาของข้าแล้ว
หนึ่งสองสาม โอ้โหทำไมลูกโป่งของคุณทำไมลูกโป่งของพี่ไม่แตกล่ะคะ ทำไมถึง
ทำได้สิ
วิทยาศาสตร์
มีคำตอบ
มีคำตอบ
ก็เพราะว่าในลูกโป่งของพี่นั้นมีน้ำอยู่ น้ำนั้นดูดซับความร้อนทำให้ลูกโป่งนั้นไม่สามารถแตกได้
เยี่ยมมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะคุณพี่
เตาพิเศษกับลูกโป่งพิเศษ เป็นการวิทยาศาสตร์ แล้ว เป็นการวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับไฟ เราควรมีผู้มีผู้ปกครองกับคุณครู ดูแล ดูแลอย่างใกล้ชิด จะได้ไม่เกิดอันตราย กับ กับเรา วันนี้ มีมีคุณครูมีแม่มีคุณครูแม่โกะมาด้วยมาดูแลพวกเรา
ดีจังเลยดีจังเลย ตอนนี้เราเริ่มหิวแล้วเราไปปิ้งหมูกระทะกันต่อเถอะ
ชัยโย
ใช่แล้ว